สวัสดีครับ ช่างวิวครับร้านบริการนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปนานพอสมควรเพราะว่า <laughs> งานยุ่งครับตอนนี้วันนี้มันมี เทคนิคนิดเล็กๆน้อยๆแล้วก็อะไหล่ที่เราสร้างมาเพื่อจำหน่ายให้เพื่อนๆที่อยากจะต้อง ไม่ต้องมาทำครับสร้างเอาอย่างเงี้ยลำบากก็ซื้อเอาง่ายดีราคาก็ไม่ได้แพงย่อมเยานะครับถ้าเทียบกับคุณภาพที่สูงขึ้นด้วยอะไรเงี้ยก็พอดีมีนาฬิกาสมอเนี่ยครับ มาซ่อมกับทางเราแล้วก็พวกสปริงมันหักอะไรเงี้ยไอตัวขากดสปริงหักอะไรเงี้ยเราก็ จะ เปลี่ยนเลยครับไม่ต้องมานั่งทำครับแต่เราก็สร้างด้วยสปริงคุณภาพที่แข็งแรงกว่าเดิมเช่นอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ ก็คือของเดิมจะเป็นทองเหลืองสปริงซึ่งมีความเป็นสปริงอยู่แล้วแหละ ระดับหนึ่งนะของที่ติดมาแต่ว่าใช้ไปใช้มาตรงนี้มันจะหักเห็นไหมครับเห็นมันเป็นชิ้นเดียวกัน เนี่ยครับมันจะหักออกไป นะฮะเราก็เลยทำขึ้นมาใหม่เป็นตัวนี้นะครับเป็นเหล็กสปริงนะครับเหล็กสปริงนะฮะ มีความเป็นสปริงแล้วก็นุ่มนวลดีลองใช้ดูแล้วความยาวอาจจะยาวกว่าของแท้ เล็กน้อยเพื่อเผื่อไว้ให้เผื่อไปแปลงงานอื่นได้ด้วยเราก็เลยทำไว้ ทางร้านก็จะมีจำหน่ายให้นะครับตัวหนึ่ง40 บาท ก็เข้ามาซื้อได้นะครับแล้วก็อันนี้เราก็จะสอนวิธีพับนิดนึงเหมือนเดิม อันนี้ตัวเครื่องที่เป็นเครื่องสมอนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ปึ๊บตำแหน่งนี้นะฮะแต่เราจะต้องพับขาขึ้น อย่างแรกเราพับตัวรูสล็อตมันออกก่อนพับรูสล็อตมันลงไปก่อนตัวล็อกในร่องสล็อตฮะลงไปนิดนึง ให้มันกดอยู่นี้มันก็จะอยู่ในนี้นะครับในร่อง เสร็จแล้วเราก็มีแนวตั้งถ้าเดิมเนี่ยครับ เรากะเอาก็ได้ครับแนวตั้งพับขึ้นนะครับ พับขึ้นเอาคีมนะครับแล้วดันขึ้นมาฟืบ ของพวกนี้ต้องดันทีเดียวนะครับความเป็นสปริงจะได้อยู่เหมือนเดิมมันก็จะใส่อยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้งอนะฮะเราลองทาบดูก่อน จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับแต่ความสปริงค่อนข้างดีครับที่เราทำเราเลือกสปริงที่คุณภาพสูงนิดนึง ไม่ใช่สปริงกะโหลกกะลาแน่นอนครับ แล้วก็เราดูนะครับระยะที่มันจะติดตรงระยะติดเสาเนี่ยฮะ มันจะมีระยะเสานะฮะแล้วก็งอมัน จับมันขึ้นมานะครับได้แกนแนวนี้ละ แล้วก็งอมันลงมาฮะ แค่นี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการดัดสปริงเห็นไหมครับความเป็นสปริงเหลือเยอะเลย ดัดแล้วก็ยังเหลือเยอะ นะครับดัดในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็สามารถใส่น็อตได้เลย รูนี้สามารถใส่น็อตได้เลยถ้าเพื่อนๆมีแหวนหรืออะไรก็ลองได้ครับเพื่อ เพิ่มความแข็งแรงให้กับชิ้นงานแต่อันนี้ผมดูแล้วน่าจะไม่ต้องลองก็ได้ นะครับ ใส่เข้าไป มันก็จะมีใช้เครื่องมือหมุนหน่อย หมุนเข้าไปนะครับ เราหมุนตึงๆก่อนก็ได้ หมุนตึงๆก่อนดูนะครับว่ามันยังกดติดกับเพจอยู่ เห็นไหมครับระยะกดติดกับเพจอยู่เราอย่าไปดัดตรงนี้ครับดัดตรงนี้นะดัดให้มันตั้ง ให้มันขึ้นมาอีกหน่อยอย่างเงี้ยเนี่ยครับมาสูงไปก็ดัดลงให้อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นแนวระนาบครับอย่างนี้คือแนวระนาบแล้ว สวยงามความเป็นสปริงนี่คือเหลือเหลือเลยครับใช้ได้อีกหลายสิบปีแน่นอนผมดูแล้ว ใช้คำว่าหลายสิบปีแต่ไม่กล้าบอกตลอดชีพนะครับ <laughs> อันนี้ก็ เป็นหนึ่งส่วนที่เราจะต้องประกอบเข้าไปกับตัวกดนะมันจะมีร่องกดเราทำมาพอดี ใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวจะดึงให้ดูอาจจะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่ามืออาจจะบังนิดนึง เนี่ยตอนนี้จะอยู่ข้างบนนี้นะฮะแต่เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ลงไปก่อนนี่ติด แป๊บนึง ติดปุ๊บนี่ใส่เข้าไป ครับ นี่นะฮะ มันก็จะกด สปริงกดพอดี เดี๋ยวหันดูก่อน ดูนะครับก็ตัวนี้ก็จะอยู่ในร่องนะฮะ เห็นไหมครับอยู่ในร่องนี้ฮะร่องบ่านี้ พอดีครับ แล้วก็ถ้าเรากลัวมันจะ ปิ้นเราก็ดันลงไปนิดนึงก็ได้ ดันเพื่อมันล็อกแค่นั้นเองครับ หรือถ้าใครคิดว่ายาวไปก็ตัดได้นะครับเพราะเราทำเผื่อไว้ให้อยู่แล้ว เนี่ยตามหลักก็เข้าไป ในแนวนี้เลยเดี๋ยวเราจะยกนิดนึง เพื่อหมุนให้ดูว่ามันค่อนข้างโอเค เดี๋ยวลองดูติดอะไรนะ ได้แล้วครับ เนี่ยครับก็จะขึ้นลงได้ไหม น่าจะติดขา เนี่ยครับได้ละ อันนี้จะมีขากดตัวนี้จะอยู่ด้าน ล่างระวังผิดเดี๋ยวกันนะ ตัวนี้ต้องดันลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็ดันเข้าไปแล้วก็ตัวนี้ยัดก็มาใส่ในนี้ ชึบเรียบร้อยครับมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะเขาความเป็นสปริงค่อนข้างแข็งแรง ดีดดีเห็นไหมครับ หรือถ้ามันยาวไปกลัวเกะกะก็ตัดทิ้งได้แต่ว่าตัดแล้วพับเลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมว่าปล่อยยาวๆอย่างนี้ดีกว่ามันจะได้สไลด์ ที่ร้านจะปล่อยยาวอย่างนี้สไลด์ได้เพื่อตัวมันสไลด์จะได้ไม่หลุดร่องด้วยครับ เบื้องต้นก็มีพับแค่ที่ให้เห็นนะครับ อันเดิมก็เฟี้ยงทิ้งไปได้เลย <laughs> อันเดิมก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะสีทองแต่ว่าอันใหม่จะเป็นเหล็กสปริงสีดำของเราลองทำสแตนเลสแล้วครับแต่ว่ามันแข็งเกินไปอันนี้ซึ่ง สู้ตัวนี้ไม่ได้ก็เลยต้องใช้ตัวนี้นะสแตนเลสมันจะแข็งเกินไป เดี๋ยวผมไม่มีตัวอย่างให้ดูด้วย แต่ว่างานที่คุณภาพเราก็จะเอามาให้ เพื่อนๆที่ได้จับจองซื้อเอาไปใช้นะครับ
สนใจนะครับ ก็คือถ้าสนใจก็
ก็อะไรที่เรานำเสนอไปเนี่ยก็ติดต่อมาที่หน้าเพจได้นะครับ แล้วก็หรือ Line แอดก็ได้นะครับที่หน้าเพจนะครับ แล้วยังไง อีกต่อไปเราจะมีสินค้าของนาฬิกาโบราณเนี่ยสร้างขึ้นมาขาย เล็กๆน้อยๆเพื่อให้เพื่อนๆได้ซื้อไปใส่ได้เลย ไม่ต้องมานั่งแปลง ไม่ต้องมานั่งทำอีกนะครับ ก็คืออาจจะต้องถอดเป็นประกอบเป็น แต่ว่าบางส่วนที่ทำพอได้ครับ อาจจะเราจะทำชิ้นส่วนที่มันเหมือนเดิม หรือเหมือนของแท้ หรืออาจจะดีกว่าของแท้ แต่ส่วนใหญ่เราจะสเปคให้สูงกว่าของแท้ที่ติดมา เพราะว่าสมัยก่อนนาฬิกาโบราณมันก็ทำได้แค่ระดับหนึ่ง แต่ว่าสมัยนี้เรามีเทคโนโลยีที่สูงขึ้น คุณภาพชิ้นส่วนที่ดีขึ้น เราก็สามารถทำให้มันดีขึ้นและใช้งานเป็นเวลานานๆได้ครับ เพราะฉะนั้นทั้งนี้ก็คือทางร้านก็จะ มีอะไหล่บางส่วนที่มีขายหรือจำหน่าย หรือถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาในไลน์ได้นะครับ หรือว่า อยากหาอะไรตัวไหนที่มันไม่มีหรือหาไม่ได้ ก็ฝากมาที่เพจได้เผื่อมีเราก็จะติดต่อกลับไปนะครับ ก็ สรุปว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะมีอะไรมาเราก็จะมาลงในYouTube ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ และยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ร้านมิตรบริการนะครับ ช่างวิวครับ